แล้ววันนี้แหละครับที่แผนจะมาเดินลู่วิ่งลดหุ่นให้ทุกคนดูครับวู้ถ้าแผนหล่อขึ้นเมื่อไหร่แผนจะไปขอเดทกับน้องมู่หลาน โอ้ไม่นะแผนนะหัวใจสลายอ่ะแล้วทำไมแผนน่ะต้องเป็นปอดอักเสบด้วยอ่ะโอ้ไม่ไม่โอ้ my god สวัสดีครับทุกคนผมขุนแผนเองนะครับจากครั้งที่แล้วเนี่ยที่ผมพ่ายแพ้ให้กับนางพิมพิลาใน challenge เดินแข่งใน Dream World เนี่ยปีใหม่เนี่ยแผนเลยจะเปลี่ยนตัวเองเป็น dog ที่ดีกว่าเดิมอะครับแผนน่ะจะลดน้ำหนักอย่างจริงจังแล้วแผนก็ซื้อคอร์สลู่วิ่งลดน้ำหนักไปแล้วด้วย แล้ววันนี้แหละครับที่แผนจะมาเดินลู่วิ่งลดหุ่นให้ทุกคนดูครับ <laughs> แผนมาวิ่งลู่วิ่งครับพาแผนไปเลยครับแผนจะวิ่งแล้วครับ
ยังวิ่งไม่ได้นะขุนแผนต้องชั่งน้ำหนักตรวจร่างกายก่อนนะเอาฮึบโอ้โหหนักจริง
ฮะอะไรกันแผนไม่หนักนะครับตอนนี้แผนน่าจะลดแล้วน่าจะเหลือประมาณห้าโลครับ
ได้ข่าวว่าครั้งที่แล้วหนัก สิบหกจุดเจ็ด กิโล นี่ลดมาเหลือ สิบห้าจุดเก้า ก็ถือว่าเก่งมากแล้วขุนแผน
ขอถ่ายรูปทำประวัติหน่อยนะคะ
แล้วนี่อะไรอ่ะจะขอถ่ายรูปแผนเหรอครับเชิญเลยครับแผนเข้าใจว่าพี่อ่ะเพิ่งเคยเจอ dog celeb ก็อย่างเงี้ยนะครับอ่ะอ่ะ
ขอตรวจเลือดตรวจร่างกายให้เสร็จก่อนนะคะ ถึงจะขึ้นไปวิ่งได้
เฮ้ยอยากตรวจร่างกายเร็วๆจังเลยอ่ะถ้าจะได้วิ่งลู่วิ่งใต้น้ำอ่ะแผนจะต้องผอมแน่ๆเลยแล้วแผนก็จะกลับมาหุ่นดีหล่อน่ารักเซ็กซี่เหมือนเดิมหุยตื่นเต้นจังเลยครับวู้ถ้าแผนหล่อขึ้นเมื่อไหร่แผนจะไปขอเดทกับน้องมู่หลาน
ขุนแผนครับ
อะบูแล้วก็สู่ขอแต่งงานกับน้องมู่หลานด้วยนะครับ <laughs> แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วครับขุนแผนคอกี้หนุ่มไฮโซของน้องมู่หลานเฮ้ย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 
ขุนแผนครับ ขุนแผนครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปเราไปเอ็กซเรย์กันต่อนะครับ
ฮะทำไมต้องเอ็กซเรย์ด้วยล่ะครับเฮ้ยแผนอยากไปวิ่งแล้วสิกลัวผอมไม่ทันพระอาทิตย์ตกดินน่ะ
ภาพเอ็กซเรย์ปกติถ้าสีดำคืออากาศนะครับ สีขาวคือกระดูก ถ้าเป็นสีเทาๆจะเป็นเนื้อเยื่อนะ ดูในส่วนของช่องอกนะครับ อันนี้เป็นหัวใจเขาเนาะ และอันนี้ก็คือปอด ปกติปอดจะสีดำใกล้ๆเคียงกับอันนี้เลย แต่อันนี้ของเขาปอดแบบขาวๆอยู่ ซึ่งบ่งบอกถึงสภาวะปอดอักเสบ จริงๆอีกสาเหตุหนึ่งจะเป็นพวกการระคายเคืองทางเดินหายใจเหมือนกัน จริงๆแล้วอะครับสาเหตุของการเกิดปอดอักเสบอะครับเกิดได้หลายสาเหตุเนาะหนึ่งจะเป็นการติดเชื้อพวกแบคทีเรียไวรัสเชื้อราเกิดวันนี้หมอยังไม่แนะนำให้วิ่งนะครับผม
โอ้ไม่นะ แผนน่ะหัวใจสลายอ่ะ แผนน่ะอยากผอมอะครับ แล้วทำไมแผนน่ะต้องเป็นปอดอักเสบด้วยอ่ะ โอ้ไม่ไม่โอ้ my god แผนขอแค่เข้าไปอยู่ในเครื่องก็ยังดีครับโอ้ แล้วเจอกันครั้งหน้านะ ลู่วิ่งใต้น้ำ
โห ที่นี่อะเหรอ โรงพยาบาลที่พี่แผนมา
ใช่แล้วพิมพ์ คราวเนี่ยพี่จะต้องเดินลู่วิ่งให้ได้ พี่จะผอมแล้วนะพิมพ์ พี่จะผอมแล้ว เพื่อน้องมู่หลาน
ไม่ต้องห่วงนะพี่แผน คราวเนี้ย พี่แผนไม่มาเสียเที่ยวแน่นอน เพราะถ้าพี่แผนเดินไม่ได้ เดี๋ยวน้องพิมจะเดินแทนเอง
อย่าแม้แต่จะคิด คราวนี้พี่ต้องได้เดินแน่นอน ไปตรวจร่างกายกันเลยดีกว่า
ถ้าเทียบกับคราวที่แล้วอะค่ะ ปอดดำก็คือเป็นปอดที่เอาอากาศเข้าไปได้ดีเนาะ ก็เข้าลู่ได้ แต่เดี๋ยวพอเข้าลู่ไปเจ้าของก็คือกลับบ้านไปดูอาการให้หมอด้วยนะคะ ทีนี้รอบที่แล้วเอ็กซเรย์ทั้งตัวไปเนาะ ทราบเรื่องภาวะข้อสะโพกแล้วใช่ไหมคะ ที่ว่ามีภาวะข้อสะโพกเสื่อมนะทั้งสองข้างเลย ทีนี้เรื่องการเดินลู่เนี่ยก็คือกายภาพช่วยเรื่องเสริมกล้ามเนื้อตรงสะโพกตรงต้นขาเนาะ ให้เขาได้มีกล้ามเนื้อเยอะขึ้น ให้กล้ามเนื้อมันรับน้ำหนักตัวเขาได้ดีขึ้น เขาจะเดินได้ดีขึ้น ส่วนเรื่องอาการเจ็บพวกนี้มันต้องใช้ยาช่วย เช่นยาบำรุงข้อหรือว่ายาลดอักเสบ เจ้าของห้ามเสริมแคลเซียมนะ ถ้ายิ่งกินแคลเซียมเยอะมันยิ่งไปพอก มันจะยิ่งเจ็บนะคะ
โอ้ไม่จริง โอ้ไม่นะ คุณพระ นี่แผนอะหายปอดบวมแล้ว ยังมาเป็นสะโพกเสื่อมต่ออีกแล้วเนี่ย โอ้โอ้
ไม่ถึงตายหรอกนะพี่แผนไปกายภาพบำบัดก็ชะลออาการได้นะ หมาอะไรดำมากโคตรเก่งเลยอะด็อกกากากก็เงี้ยนะ
เย้ ในที่สุดแผนก็จะได้เดินแล้วครับ แผนจะผอมแล้ว แผนจะผอมแล้วแมนแผนจะผอมแล้ว ดอกดอกแย่ดอกโย
ยังเร็วไปพี่แผนต้องทำให้มันต่อเนื่องนะ
ได้เลยพิมพ์ พี่จะทำต่อเนื่องในห้านาทีไปเลย
หมายถึงมันต้องทำให้เป็นประจำต่างหากแล้ว พี่แผนติงตองจริงๆเลยหมากาก
แผนเดินจนขาลากเลยครับ หมดแรงแล้ว อุ้มแผนไปเลยนะ แผนหนาวแล้ว แผนเพลีย แผนอ่อนแรง อ่อนล้า และอ่อนไหว
พี่แผนยังกากเลยอ่ะ ถ้าเป็นน้องพิมพ์นะ น้องพิมพ์วิ่งทะลุลู่ไปแล้วโถ่เอ้ยอดเดินเลยอ่ะ งั้นน้องพิมพ์ขออาบน้ำไปนั่งทำสปาก่อนละกันนะคะ
ได้เลยพิมพ์ถึงพี่จะเหนื่อย แต่พี่ก็มีความพยายามนะ พี่ยังไม่อยากตาย
คนดูคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่แผนหน่อยนะคะ ถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกน้องพิมพ์กับพี่แผนได้นะ พวกเราจะพัฒนาคลิปต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ น้องพิมพ์สัญญา ยี่หู